ชาวราศีเมถุนนะครับกับตัวช่วยแล้วก็คนและสถานที่นะครับที่ต้องระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกของตุลาคมนี้นะครับเป็นใครอะไรที่ไหนที่เราต้องระวังบ้างอันนี้ต้องน่าห่วงกันนะเพราะว่าช่วงเดือนตุลานี้นะครับมีดาวนะครับที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุอุบัติภัย แล้วก็คนหลอกลวง คนทำร้ายกันนะครับหรือว่ามีเหตุแบบอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับที่ คนที่ไม่รู้ตัวแต่ถูกกระทำอะไรก็มีนะครับฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าที่ใดที่เราต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะแล้วก็ใครที่เราต้องห่างๆสักหน่อยในช่วงนี้นะครับมาครับ เรื่องของตัวช่วยแรกนะครับตัวช่วยแรกใครที่มีแฟนนะครับคุณ คุยและปรึกษาหารือหรือว่ามีเหตุอะไรก็ตามนะครับที่จะ ให้เขามาช่วยนะครับลองคุยลอง เรียกมาจับเข่าคุยกันซิมีอะไรตอนนี้มีปัญหาสิ่งนี้อยู่ช่วยอะไรได้บ้างอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าจะขอไอเดียก็ได้ครับบางคนอาจจะใช้ไอเดียของแฟนแฟนวางแผนเก่งแฟนแสบแฟนมีทริคในการแก้ปัญหาหรือว่ามีไหวพริบนะครับลองปรึกษาหารือบางเรื่องที่เราเผชิญอยู่นะครับ หรือบางทีช่วงนี้ ไม่มีตังเลยแฟนมาเอาตังค์บ้างอะไรเงี้ยตรงๆเลยก็มีนะครับก็แล้วแต่นะแต่ว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่ช่วยแฟนเองก็ได้นะในช่วงที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นที่ระบายให้กับเราก็ได้ช่วงนี้ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าเครียดทุกข์มาฟังแบบนี้กันบ้างอะไรเงี้ยหรือพาไปกินอะไรหน่อยอะไรเงี้ยหรือไปเที่ยวไปอะไรหน่อยก็ทำให้เรา สลายความทุกข์กังวลได้นั่นเองนะครับนี่คือตัวช่วยแรกครับตัวช่วยที่2คือคนที่เราสนิทรักรู้จักนะครับและผูกพันในที่ทำงานนะฮะใครก็ตามที่บางคนอาจจะ มีกัลยาณมิตรในที่ทำงานเนาะแล้ว ช่วงนี้มีปัญหา1 3 4นะครับลองให้เขามา ช่วยแก้ให้หน่อยนะครับอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นคนในที่ทำงานที่เขาเก่งและถนัดแหมจะบอกว่าในเรื่องที่เขาถนัดก็ได้บางทีมันเป็นส่วนเป็นฝ่ายนะฮะเป็นแผนก ที่เราจะไม่สนิทเท่าไหร่นักแต่เขาเก่งเขาชำนาญในสิ่งที่เราเกิดปัญหาพอดีนะฮะแล้วเราก็รู้จักแบบผิวเผินก็ได้เนาะแล้ว มาช่วยในสิ่งที่เราไม่ถนัดหน่อยหรือว่าขอความรู้ขอความร่วมมือขออะไรที่ เราอาจจะใช้คนที่เก่งๆมาช่วยในสิ่งนั้นเองนะครับ ก็ช่วยได้นะครับนี่คือตัวช่วยที่2นะฮะตัวช่วยที่3นะครับเป็นโซเชียลครับใครที่ มี ความถนัดนะครับในเรื่องโซเชียลหรือบางคนอาจจะเป็น network หรือโซเชียลหรือว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกเครื่องไม้เครื่องมือก็ได้นะฮะที่จะใช้ในการแก้ปัญหาแทนคนนะครับบางคนอาจจะใช้ในการหาเงินก็มีบางคนอาจจะใช้ ในการเลือกคำตอบหรือว่าหาข้อมูลอะไรบางอย่างที่ใช้คนไม่ได้หรอกนะครับต้องใช้หาข้อมูลหรือว่าหาคำตอบจากโซเชียลนะครับลองดูนะฮะบางคนที่ แบบเข้าใจเลยโอ้บางทีกำลังจะต้องเลือกระหว่างคนกับ โซเชียลหรือว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับในการแก้ปัญหาตอนนี้ใช้เทคโนโลยีครับจัดการดีที่สุดนะฮะแล้วแต่นะบางคนใช้ คนมาแล้วมันเบื่อแล้วก็มันใช้ไม่ได้นะฮะ ลองดูนะครับบางคนหาเงินจากทางนี้แบบเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยก็มีนะครับ ต่อมานะฮะแหมจะบอกว่าเป็นคนที่แบบ รู้จักมานานแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยได้คุยสักเท่าไหร่ แล้วคนคนนั้นเชี่ยวชาญชำนาญหรือว่าพอที่จะหาคำตอบหรือว่าหาวิธีแก้เราได้นะครับก็ลองใช้คนที่ว่านี้ดูนะครับและอีก2นะฮะโอ้ตัวช่วยของคนราศีเมถุนนี่ช่วงครึ่งเดือนของตุลานี้มีหลายคนหน่อยนะครับคราวนี้จะเป็นลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงโอ้โหให้ช่วยอะไรให้ช่วยไปติดต่องานหรือไม่ใช่ครับบางทีมันเป็นความทุกข์กังวลของเราแล้วเราไม่มีที่สลายความทุกข์บางทีคนราศีเมถุนเนี่ยไหวพริบดีนะแก้ปัญหาอะไรได้เก่งนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งมันท้อนะมันเหนื่อยมันล้านะฮะมันไม่ไหวละ ลองครับลอง กอดลูกเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะฮะบางคนเขาว่าบริวารในที่นี้บางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราถนัด บางทีเป็นงานอดิเรกเราก็ได้นะฮะบางคนชอบดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์หายละอะไรเงี้ยนะบางคนนอนนะครับงานอดิเรกคือนอนนี่คือสิ่งที่ทำแล้วเป็นการสลายความทุกข์กังวลสมองเริ่มโปร่งโปร่งปุ๊บไอเดียมาแก้ปัญหาฉับไวแล้วก็คมกริบดีขึ้นก็ได้นะฮะและอีกหนึ่งนะฮะคือ เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แหมที่นี้บางคนไม่เรียกว่าบางอย่ามองว่าเขาว่างมงายกับไม่งมงายแตกต่างกันนะฮะเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางครั้งเป็นสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวทางใจนะครับบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคารพก็ได้นะครับเป็นพระก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับเป็นเทพเทวดาก็ได้นะครับบางครั้งเราไม่ได้ต้องการให้ท่านไปช่วยแบบโดยตรงเพียงแต่เราระลึกนึกถึงนะครับแล้วเรามีสมาธิดีขึ้นเรามีพลังใจเพิ่มมากขึ้นเรามี ความโล่งโปร่งแล้วก็จิตมันอุ่นขึ้นมันเย็นขึ้นเคยไหมฮะบางทีเราระลึกนึกถึงใครที่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพรักจริงๆนะครับแล้วมันเย็นขึ้นมันอุ่นขึ้นนะแล้วมันรู้สึกว่ามันมีใครสักคนที่คอยปกปักรักษาดูแลเราอยู่แบบนี้นะครับแล้วพลังมันมาความมั่นใจมันเกิดขึ้นในการแก้ปัญหามันจะดีขึ้นใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะเราลองใช้ ในเรื่องเหล่านี้ดูนะครับในตัวช่วยครับคราวนี้มาดูเรื่องของคนที่ต้องระมัดระวังบ้างบอกแล้วครับเดือนนี้คนที่แสบๆน่ากลัวรอบตัวเรามีเยอะมีการทำร้ายในรูปแบบต่างๆที่มันโหดๆเหี้ยมกันหนักขึ้นมีนะครับแล้วก็มีการใส่ความแล้วก็มีการเรียกว่า ทำร้ายทั้งกายใจหรือเรื่องของการหลอกลวงกันนะครับเพราะฉะนั้น คนที่ต้องระมัดระวังคนแรกในช่วงนี้นะครับจะเป็นเพื่อนที่อยู่แดนไกลนะฮะใครที่มีเพื่อนที่อยู่ไกลๆคนอยู่เพื่อนอยู่ต่างประเทศบางคน อาจจะอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ได้นะครับแล้ว ปกติไม่ได้สนิทกันเลยนะและอยู่ดีช่วงนี้โผล่มานะครับผมไม่เรียกว่าเพื่อนสนิทนะบางทีเราคือคนรู้จักนะครับเพราะอยู่ดีก็โผล่มาทางโซเชียล มาชวนไปทำนู่นชวนลงทุนไหมชวนไป ทำอะไรที่เราไม่คุ้นเคยนะฮะ เพียงแต่จ่ายเงินนิดเดียวอะไรประมาณนี้คือมันต้องมีผลประโยชน์นะฮะไม่ใช่ว่ามาแบบใสๆซื่อๆทั่วไปอันนี้คุยได้ปกตินะครับชวนคุยอะไรทั่วไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนที่ผมว่าเนี่ยฮะอยู่แดนไกลแล้วไม่ค่อยได้พบหรือไม่ค่อยได้สนิทอยู่ดีช่วงนี้ก็โผล่เข้ามาแล้วก็มาชวนทำอะไรที่มีผลประโยชน์แม้แต่น้อยนิดด้วยก็ต้องระมัดระวังเพราะว่าบางที ลงทุนแค่นี้เองไม่ใช่อะไรเท่าไหร่หรอกแม่แค่หลักสิบหลักร้อยแต่ถึงเวลาจริงๆมันขยายพอกพูนได้เนี่ยนึกถึงไหมนึกออกไหมฮะมันจะมีแบบนี้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังคนเหล่านี้ด้วยนะครับคนต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับเขาเรียกว่า คนที่เราต้องไปติดต่องานด้วยในนอกที่ทำงานนะครับบางคนเป็นลูกค้าก็ได้ ระวังเขาไม่ได้มาทำร้ายเรานะแต่ว่าเราอาจจะพลาดในการที่ให้ข้อมูลเราอาจจะพลาดในการที่ไปติดต่อต่อรองเจรจาเลยทำให้เกิดความเสียเปรียบนะครับแล้วมันก็มีผลต่อเนื่องมาทั้งเรื่องรายได้รายรับกำไรหรือผลงานนะครับนี้ที่ทำงานหรือเราไปพลาดเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องติดต่องานนอกหน่วยนอกกรมนอกกองนอกบริษัทนะครับหรือไปลูกค้าอะไรก็ตามไม่ว่าจะคุณจะทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานสายราชการนะครับถ้าคุณต้องไปติดต่อกรมกองอื่นตึกอื่นนะครับส่วนอื่นเนี่ยระวังจะหลุดหรือผิดพลาดนะครับคุณต้องมีข้อมูลที่แข็งแรงจริงๆแล้วก็ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องมีเต็มทำการบ้านจริงๆนะครับนี่คือสิ่งที่อาจจะพลาดแล้วมันต่อเนื่องยาวเลยนะครับแล้วก็สถานที่ต้องระมัดระวังครับสถานที่แรกเลยนะครับมันคือยอดเขาบนเขาที่สูงนะฮะดาดฟ้ายังได้เลยคุณไปทำอะไรดาดฟ้าในช่วงนี้ถ้าเป็นช่างนะฮะบางทีมันต้องไปปีนหลังคาต้องไปซ่อม รอยร้าวอาจจะต้องออกไปนอกตึกทาสีนะฮะหรืออะไรก็ตามที่มันต้องอยู่ในจุดที่สูงๆนะครับเขาว่าบนเขาบางทีเราขับรถขึ้นเขาช่วงนี้หน้าฝนน่ากลัวด้วยนะ ขับรถระวังระวังไม่ใช่ไม่ให้ไปนะครับก็อาจจะ ถ้าเราไม่มั่นใจเองต้องคนเก่งๆขับแต่ถ้าเราขับเองก็ต้องระวังนะครับถ้าเราระวังเนี่ยโอกาสพลาดน้อยแต่ถ้าเราไม่ระวังมาโทรศัพท์ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยดูนู่นดูดิระวังขับไปนะครับอันตรายฝนตกหนักๆลุยดีไหมไม่ดีเห็นไหมถ้าปกติไปได้ไหมปกติเราก็ไปถูกไหมฮะนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือสถานที่ที่อยู่สูงหรือบนยอดเขาหรือว่าบนที่ที่มันอยู่บนหลังคาหรือว่าอยู่บนดาดฟ้าอะไรเงี้ยนะครับหรือต้องไปเดินบนกำแพงอะไรเงี้ยนะฮะคือมีเหตุอะไรก็ตามที่มันพลัดตกหรือพลาดได้ถูกไหมครับแล้วก็สถานที่ต่อมาที่ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษคือ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับทางเปลี่ยวนะฮะถ้าเราต้องเดินทางไปทางเปลี่ยวๆบางทีเราต้องไปบ้านเพื่อนบางทีเราต้องกลับบ้านบางทีหนูอยู่ในหมู่บ้านเราที่มันเปลี่ยวก็ต้องระวังด้วยนะครับบางทีแบบไฟมันเสียตลอดทางเลย มันอาจจะไม่เจอคนที่มาปล้นหรือมาทำร้ายก็ได้แต่ว่าบางทีมันขับไปนะครับเอาข้างทางเขาซ่อมอยู่แล้วก็ไฟเสียพอดีคือเราอาจจะเคยเห็นข่าว ที่แบบเกิดอุบัติเหตุตามกลางทางก็ได้ถูกไหมฮะแล้วมาจากไฟเสียมาจากทางเปลี่ยวมาจากอะไรที่มันประมาทนะครับฉะนั้นเช็คเส้นทางดีไปทางสว่างสว่างเข้าไว้ก่อนคิดอะไรไม่ออกขอให้ safe ในเรื่องเส้นทางที่ให้สว่างสว่างไว้ก่อนนะครับสถานที่ต่อมานะครับคือบริเวณรอบบ้านเรามันมีดวงการทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือมีเหตุอะไรที่ทำให้เรา แหมเสียความรู้สึกเสียอารมณ์เสีย กำลังใจหรือว่าไม่สบายใจถ้าต้อง เกิดเหตุอะไรที่มันเกิดในบริเวณรอบหมู่บ้านเราหรือในเขตบ้านเราได้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ไม่ให้อยู่ออกไปนอกบ้านนะไปได้แต่ว่าอาจจะมีคนมายั่วอารมณ์หรือว่ามีเหตุให้ข้างบ้านเรา ทำให้เราหงุดหงิดใจไม่สบายใจทะเลาะกับคนในหมู่บ้านนะครับกรรมการหมู่บ้านหรือซอยข้างๆหรือหลังบ้านในเสียงดังจังเลยอะไรนะฮะข้างบ้านแม่ทำอะไรนี่กลิ่นตลบอบอวนเที่ยงคืน2ตี2ตี3แล้วอะไรนี่คือมันมีเหตุอะไรที่ทำให้เราหงุดหงิดใจไม่สบายใจได้อย่าปะทะนะฮะใช้อารมณ์ไม่ดีควรใช้ความใจเย็นแล้วคุยด้วยเหตุและผลถ้าคุยด้วยเหตุผลไม่ได้คงต้องยังไงก็ตามที่ไม่ไปทะเลาะแล้วกันนะครับเพราะมันจะมีเหตุให้เกิดเรื่องที่มันใหญ่โตและเราจะเสียใจที่ภายหลังได้นั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างครับสวัสดีครับ